สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนธันวาคมค่ะ ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้ว เราจะมาทำนายกันในเรื่องของความรักนะคะ กับอาจารย์เดียทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ เราจะมาทำนายเรื่องความรักกันดูซิว่าปลายปีแล้วเนี่ยความรักของแต่ละคนจะเป็นยังไง จะได้วางแผนกันถูกค่ะว่า สิ้นปีนี้เราจะทำยังไงเพื่อสร้างความประทับใจให้กับความรักของเรานะคะ ความรักของท่านที่เกิดในราศีกันนะคะสำหรับคนมีคู่ประจำเดือนธันวาคมค่ะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะเป็นไพ่6เหรียญ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คนมีคู่ค่ะคำเดียวเลยค่ะ การให้อภัยจะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอน ชาวราศีกันนะคะ ความรักของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ อยู่ที่ว่าคุณจะวางและให้อภัยในสิ่งที่เคยเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าความรักแบบเกื้อกูลกันจะทำให้ความรักของคุณนะคะยืนหยัดแล้วก็ไม่ถูกบั่นทอนจากความคิดของคนรอบข้าง ซึ่งจะก่อให้เกิดความไม่สบายใจกับคุณได้ ในช่วงนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะทำบุญร่วมกันเยอะด้วยละค่ะ ค่ะและหากต้องการรู้เกี่ยวกับความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่เพียงกดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วก็โทรออกค่ะ เท่านี้ละค่ะ เราก็จะได้ทราบความรักเพิ่มเติมโดยละเอียดว่าความรักของแต่ละคนนั้นจะเป็นยังไงค่ะ